ค่ะอุ้ยแล้วก็มีใครมาซ้อมด้วยนะคะสวัสดีค่ะดูสิมาประชาชนพี่น้อง
ไปลง คือหอโบ
เป็นอย่างอ่ะ
เดี๋ยว เสียอย่างสั้นสั้นถอนสั้นมาก
โอ้
คือการถ่าย
บอกว่าสัตว์ก็จะเป็นอยากเว้าดู
อยากเล่าเออบ่หัวหนามูโดนแหม วันนี้คุณเตอร์จะมาซ้อมโชว์ให้นะคะเรื่องซ้อมโชว์ให้พี่น้องทีมงานเราก็เลยทำความสะอาดบริเวณนี้นะคะ
ขาดุนมึงเด้อพี่น้องเป็นโชว์อย่างพี่น้องขาเบิ่งเด้อ
อืมเราดูนะคะ
อาจจะเป็นแบบ
เพราะว่าเวทีเราก็แปลงโฉมใหม่นะคะ มีฉากด้วย เริ่มใช้วันที่สิบหกนะคะสิบหกเดือนนี้พี่น้องงานที่กาฬสินธุ์นะคะไปคุเตอร์มาแล้วเอาลูกขึ้นจอยลูกทางไหนคุเตอร์เยี่ยว่าไปตีบเล่ตีบนี่สอนลูกมวยอยู่บ่
บ่
เบิ้ลซ่อคักตีฮะ
บ่รู้ว่าจะไปบ่คิดอยู่
เอามึงสอนมึงค่าเดียวมึงก็ไปได้แล้วนี่
คิดอยู่ก็ยังว่า คิดอยู่นั่งคิดอยู่นี่
มันเมื่อยป่ะสัน
ก็บ่เมื่อยปานใด
เอาถ้าไปเรียนเรียนบอลเล่บอลเล่ได้ อันนี้ก็จะบ่ได้อยู่ติ
เอาอันนี้มันก็เต้นอยู่ตลอดเนาะ
ก็แต่มันก็เมื่อยไอ้มันสร้างพ่อหกเดือนไป
บ่ล่ะเนาะมันตั้งสามเดือน
สามเดือนเอออีกสามเดือนจังมากสัน
ลองมือเด้อ
สวัสดีครูเตอร์นะ
ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ขึ้น
นี่วันนี้ครูเตอร์มาแล้วนะคะ
อืมวิหารไม้
อืมครูเตอร์มาสอนโชว์ทีมงานนะคะ
แห่งเมืองสาเกตนค
เพราะว่าจะเป็นโชว์ใหม่นะคะอุ้ยแล้วก็มีใครมาซ้อมด้วยนะคะ
ร ไปลง คือหอโบสามห้าชั้น
แล้ว เราเต้นน้ำมูลามังกรมาซานเพราะว่าน้องเอ็มก็อาการดีขึ้นเยอะมากแล้วนะคะ
สูงจนเทิน
รักษาตัวได้สามเดือนแล้วนะคะ
อยู่กลางเดินหน้าบุญพระลานชายละขึ้น
เพิ่งไปออกกำลังกายไปเล่นนั่นบอลเล่บอลหยังพร้อมเด้พี่น้อง
สืบสารตำนานวิหารไม้ แห่งเมืองสาเกตนค
ดูสิก็เลยบอกว่าคันบ่ทันเศร้าค่ะก็อย่ามาเต้นน้ำหมูเด้อเพิ่นว่า
ร ไปนี่ คือหอโบสถ์เดียว
ไว้ได้อยู่เล็กน้อยเพิ่นว่า
คือหอโบสถ์สาม คือหอโบสถ์สาม
อยากเต้นน้ำหมู พี่น้องมาเนี่ย
ห้า
น้องเอ็ม
คือหอโบสถ์สามสิบห้าชั้น
ครูเตอร์ก็มาจากสกลนครนะคะ
แล้วก็ขึ้น สูงร้อยเอ็ดเมตรเห็นแล้ว
ตอนนี้ครูเตอร์เพิ่นไปซ้อมโชว์อยู่ให้ตะวันแดงสกลนะคะพี่น้องให้อ่า
สะออน ไปเด้อเป็นแลนมาร์ค สะออนเป็นแลนมาร์คลงมาเป็นแลนมาร์คร้อย
น้องปานะคะ เพื่อก็จะไปน้ำเฮ้านี่บางงานนะคะ
นค ร
แล้วก็เวลามีซ้อมอะไรให้ทีมงานแดนเซอร์ครูเตอร์ก็มาอยู่แล้วนะคะ
พลังเลย นคร เออไปเด้อหนึ่งสองสามไป
ดูเสียสิบ่บ่บ่อันนี้ปานใดเด้อพี่น้องเด้อพ่อไปถอนิฟันมานะคะ
สูงจนเพล นอยู่กลางเดิน
พี่น้อง หลังจากที่ไปดูทีมงานซ้อมมานะคะ ไปเบิ่งซ้อมก็เห็นน้องเอ็มโตพี่น้อง มาซ้อมเต้นน้ำหมูนะคะ เพิ่นอยากไปน้ำหมูแล้วคิดฮอดหมูนะคะ พี่น้องลูซี่ก็เลยถามว่า อันสิไปน้ำหมูแล้วบ่ในรอบนี้แล้วบอกก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าซั่นให้ซ้อมไว้ซื่อๆว่าซั่นซ้อมไว้ก่อนคันไปก็เห็นเพิ่นว่านะนะคะ พี่น้องหนูก็เลยถามว่าแล้วมีอาการเมื่อยมีหยังบ่นางก็บอกว่าบ่เมื่อยนะพี่น้องบ่เมื่อยนะคะ พี่น้องก็ปกติดี หลังจากที่คุณหมอให้ยามารักษานะคะ พี่น้อง อ่าตอนนี้น้องก็ดีขึ้นแล้ว เพราะว่ายาก็ได้ลดลงลดลงมาแล้วนะคะ พี่น้อง ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเอ็มโตด้วยนะคะ ถ้าน้องไปก็ฝากพี่น้อง support น้องแน่เป็นกำลังใจให้น้องแน่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวรอดูนะคะว่าน้องจะเริ่ม on tour กับเพื่อนตอนนี้ไหมหรือว่าอ่ารออีกประมาณปีใหม่นะคะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ